สวัสดีครับทอมฟิชจังครับ
เบิร์ดพี่จังครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับต้นพี่จังครับ
แกเราเนี่ย
วันนี้เรามีของเล่นใหม่นะครับมอเตอร์ไกด์นะครับโอ้โห
ดูเลย
ดู
วิ่งโต้น้ำอยู่นะ
นี่ฮะนี่ฮะดู
หมายใหม่นะ
หมายใหม่นะครับไม่มีใครเข้าได้นะ
มาสำรวจดู
สำรวจดูครับอันนี้ของเล่นใหม่นะเป็นมอเตอร์ไกด์นะครับ
เอาจริงแล้วอันนี้เอาจริง
จริงครับหนาวมากครับหนาวไหม
หนาวด้วยฝนตกทั้งวันเลย
นี่ครับหมายคลองบรรท้ายนะครับแต่อยู่ส่วนไหนก็ไม่รู้
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย โอ้
มือใหม่หัดขับ
มึงขัดตรงกลางทะเลไว้กลางคลองไว้เชี่ยดิ
มือใหม่หัดขับครับดูหน้าดูหน้า
เอ้ย
ดูหน้าโอ้
ทอมใส่ดิใส่สักทีไว้
เข้าแต่ป่า
โอ้ต้นนับเต็มแห่ครับผม
โอ้โห
โอ้โห ของมันปกติใช่ไหมพี่ต้น
พี่ต้นลบ
เอาลงเอาขี้หอยมันก็
เบิร์ดหันไปฝั่งนี้หันฝั่งนี้
ทางไหนทางไหนทางไหน
นี่
ถอยไปเลยกูจะเก็บมาเอ้า
ไปเบิร์ดไปถอยหลังไป หัน หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนี่
โอ้ยโอ้ยดูดิพี่ฝูงนี่
เฮ้ยอยู่ฝั่งนู้นดีกว่าไอ้เหี้ยอยู่ริมๆนี่หว่า
เบิร์ดจัด
ที่ลุงบอกว่าที่ลุงบอกไง
ไอ้ยังไม่เป็นฝูงเลยว่าพี่โดนฝูงว่ะ เดี๋ยวฝูงโดนฝูงเลย
ทำมันจะเต็มแผงแล้วนะ
เดี๋ยว
ไว้
โอ้ย
ทำเต็มแผงยี่ทำหมันตะกลับเลยครับ
ไม่ใช่ แต่ไปนี่ไงปลาหมอเห็นไหมเนี่ย
จะเก็บยังไงวะเนี่ย
วิ่งเหี้ยขึ้นขากูแขนกูเลยเมื่อกี้ นี่อะไรโอ้โหหนังกระปากระพงไอ้สัตว์ตกใจ
เอาดูถ่ายดิโอ้โห
โอ้โหต้นแม่ง
เลย
กระพงนะครับกระพง
สุดยอด พงอะไรวะ
พงคางดำ
พงหางดำไอ้เหี้ย โอ้โหตัวเต็มเลย เก็บมันเลยตัวต้น
เฮ้ยปลาแบกปลาแบกปลาแบก
ปลาอะไรอะเฮ้ย
ไม่รู้จัก
มาสลิดเห็นป่ะ
ปลาอะไร ไม่ใช่เฮ้ย
ปลาแบกปลาแบกปลาแบก
ปลาอะไรวะ
เบิร์ดหันเบิร์ดหัน
เฮ้ยปลาอะไรวะ ตัวทอมันอีกนึงนะไปเลย
มันไม่ถึงมันเลย
ไอ้เหี้ย
ถึงนี่ แหมแกหวั่นไกลแล้วกลัวอะไร
ระวัง
เก็บให้หมดเลยเนี่ย
เอาเบิร์ดถ่ายยัง
เอาอายุเอาเลย
โอ้ย
โอเค ว่าเต็มแหแน่นอนนะ แต่กลับนะ หนูพี่ต้นเก็บปลานะครับ โอ้ย
ยังไม่หมด
ดินพุดพัดพุดพัดเลยอะ
เฮ้ยโอ้โหคาง
โอ้โห
หมอสีคางดำเต็มแหเลย
โอ้ย
โอเค
มันจะเยอะไปไหนอะฮะ
นี่โอเคนี่โอเค
ตัวใหญ่วะ
เต็มแหเลย
หมอสีข้างดำตัวใหญ่
ไลฟ์สดได้เลยเนี่ยทำรถมาเนี่ย
โอ้โห
เสียงหมดเลย
โวยตอมาไงวะเนี่ย
กิ่งไม้มาไงกิ่งไม้ เต็มแหต้นบอกเจ็บเพลินเลยกู เดี๋ยวใส่ในนั้นเหมือนเดิม
โอ้ยถอกเลยกู
แปลกเฮ้ยปลาแปลกเลยเนี่ย
ปลาอะไรอยู่ต้นทอม
นี่ไง
กินได้ไหม
เอา
เอาหมดแล้ว
เอา
ลองดูลองไม่รู้ปลาอะไรนะท่านผู้ชมคล้ายๆปลาหมอไอปลาอีคุด
ปลาสลิดเห็น
ไม่คล้ายไม่คล้าย
คล้ายๆอีคุด แต่ปากมันแหลมๆนะครับ
ปลาอีคุดถ้าเป็นเกาหลีเรียกอีขี้อีขี้ ปิดฟัง
เอาตรงไหน
เอาเบิร์ดไปฝั่งนี้
ก็มึงก็งงมึงชี้กูก็งงด้วยเลย
ไป
กูเอาแล้ว
เอา นี่หวานตรงไหนเนี่ยหวานฝั่งนี้ไม่ได้มั้ย หนึ่งสองสาม
นี่ของเล็กนี่นะไปนี่
ของเล็กก็ได้
เอาปะต้น
ไปของเล็กดีกว่า
ของเล็กนี่
โอ้ กูว่าโตนเต็มๆเลย
อุ้ยโหปลาโอ้โหเต็มเลย้โอ้ยอยู่นี่นี่เองที่ลุงบอกอะ
โอ ย โอ้โหดู
โอ้โห
อะไร
ดิ
ตัวเดียว
ก็บอก
มึงตัวเดียวมึงดูต้นดิ
ก็ต้นเล่นหวานไปแล้วอ่ะ
เราเล่นก็เป็น
เฮ้ยตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะนี่
เดี๋ยวหวานสามแยกสามแยกสามแยก
เอาที่ลุงบอกอยู่สามแยกอะ
โอ้สามแยกไม่ไกลนะ
โอ้ไกลอยู่นะ ไม่เราก็จอดที่หลังเราก็จอดตรงนี้ก็ได้นะเราลงนี้ก็ได้นะเว้ย
เบิด
จับกัน
เฮ้ยนี่ฮะปลากระบอกยักษ์
เริ่มมาแล้วเว้ยกระบอก
มาตามหน้ากระบอกนะครับเราได้แต่หมอตีเมื่อเช้า
หัวสียาวเลย
ไปเบิดขี่ขึ้นไปบนหน่อย ขี่ขึ้นไปเลย เดี๋ยวไปวนเหมือนเมื่อกี้พี่ต้นหวานเมื่อกี้ มันเล่นน้ำอยู่สามแยกพอดีเลย นู่นเลยขึ้นเลยสามแยกนู่นเลย พี่ต้นหวานทางนู้นหน่อย
พร้อมกันมาก
พร้อมดิรอพี่ต้นด้วย ไป ต้นยังไปเบิดดิ หนึ่งเอาซ้ำ
สวย
โอ้โห หม้อมีไว้มีหม้อด้วย โดนไหมนะ โดนด้วย
เฮ้ยเต็มแผล ต้องงี้เดียวนะทอม
มาอยู่ตรงนี้นี่
เฮ้ยไม่หลุดมาเลยวะ
ลุกมาอยู่ตรงนี้หมดเลย
สามแยกนะ
ถึงว่าลุงบอกว่าเนี่ยจุดนี้โอเคสุดละ
ต้องหวานข้างหลัง แม่งอยู่ตรงนี้เองแฮะ
ไปนี้หน่อยนึงนิ่งแล้วน่ะ
ไปให้พี่ต้น
ไปนิ่งๆตรงไปนะ
ต้องขับไปอีก ขัดใจเลยเนี่ย
คือตรงนี้โอเคเจอจุดหมายแล้ว
เจอแหล่งนะครับขัดใจนะครับ
เจอแหล่งแล้วเจอแหล่งแล้ว
นี่ฮะ ขัดใจครับดูปลากระบอก
สวยเลยโอเค
นี่ พี่ต้นหวานเลยดูพี่ต้นหวานต่อ
ต้นตรงไหนต้นตรงไหน
เบิดตกข้างล่างตรงนี้
เอาตรงนี้นะ ในร่องนี้อันเนี้ยตรงเห็นไหม
เบิดอยู่ข้างหลังเองตรง
เดี๋ยวหยิบเอง
เฮ้ย
สวย
โอ้ย ไป อันนี้ตวง นี่ตวง
ต้นเชือกยาวครับยาว
โอ้ยปลากระพง
กระพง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 
อุ้ยโอ้โหตัวใหญ่ โอ้โห
ว้าวกระพงกระพงเอ้
ต้นเกิดต้นเกิด
กระพงอยู่ตรงตอนนะครับเกือบไปแล้ว
ย
เฮ้ยมาแล้วบอกแล้วเราไม่ต้องนั่นมากนะพี่ต้น เราปกติอยู่อย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
เงียบ
เราสายนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
เบิร์ดไปข้างหน้าหน่อยเบิร์ดไปข้างหน้า
เราสายกระพงอยู่แล้วอ่ะโธ่
ข้างหน้าหน่อยข้างหน้าหน่อย
ตรงไหนทอม
ทอม
นั่นข้างหน้าข้างหน้านั่น
ทอมไม้ออกเลยทอมไม้ออกเลย เอาไม้โยนไปไกลๆหน่อยเดี๋ยวมันโดนไปพัด โอ้โหเป็นพุ่มเลย
ไป
เอา
จอมรู้จักต้นกระพงเปล่า
นี่
ไปข้างหน้าอีกไปข้างหน้า
หรือ
นี่ข้างหน้านี่
ทำรู้จักต้นกระพงมาบอกเลย
ข้างหน้าอีก
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
หนึ่ง
ทีนี้มันโดนไม้
สองสาม
ต้นกระพงนี่หว่าตัวโอเคอยู่นะไซส์สวยอยู่นะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้วมึงเกือบ
ตัวแดงแล้ว นี่ครับ
โอ้โห
ต้นกระพง
ต้นกระพง ต้นกระพงทำอะไรอ่ะทำต่อ
ความติดต่อ
โอ้ยโอเคอยู่เฮ้ยเชือก
โอ้ย
เฮ้ยเหี้ยเชือกเลยเนี่ย
อ้วนไปไกลๆหน่อยอย่าตรงนี้ เอาเดี๋ยวจะทำเลยหากูให้กูแบบพันอีก
ไอ้เชือกเมื่อกี้ก็มาได้ใช้ได้นะไอ้เหี้ยทิ้งทำไมวะ
เออรับนี้นะ
ไอ้เหี้ยโง่ไอ้กู
ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยโอ้โหกูว่าเชือกหย่อนแล้วตอนต้น หน่อยได้ไหมตึงหน่อยได้ไหม แม่งหย่อนแม่
คาย
งยกล้อว่ะเมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูต้องหาเชือกสักเส้นว่ะ
ก็เอาไอ้ตัวแดงมามันมีตะขอสองข้าง
สวยๆหน่อย
เดี๋ยวทำให้
แต่เอาเลยข้างหน้า ไว้เข้าหน้าไว้เข้าหน้า ตอนนี้เรายังไม่รู้ไงเราครั้งแรกใช่ไหม
ไปทางนี้ไป
เดี๋ยว
ฝั่งนี้ ต้นเก็บปลา
โถต้นกระพงเรา
ต้นเก็บปลาครับ
ไม่อยากจะคุยเนาะ
โอ้
เราหว่านไว้ครับต้นเก็บไป
ทำได้กระพงยังอ่ะ
ไปข้างหน้าไปข้างหน้า
นี่ มึงต้องตามหาแล้วนะ
กูต้องตามหานะกูนำแล้ว
เดี๋ยว
ต้องตามหากระพงแล้วนะ
ไป ตรงไปตรงไป
อะไร
นี่ขึ้นอยู่นี่
ต้นกระพง
หนึ่งสองสาม
ต้นกระพง
มึงต้องตามหาแล้วนะ
เล่นกันแล้ว
ตายนะทอม
ตายแล้วทอมพระเอกเราอะไรเนี่ย อุ้ยโอ้โหที่ปาล์มอยู่นี่หมดเลยวะ
เรา
ฮะ
ถามแย่
เก็บกระบอกก่อนตอนนี้
เราวนอยู่แถวเนี้ย
ตอนนี้มันเป็นนาทีทองนี้น้ำลงอะ
นึกหน้าต่อหม้อหน้าโดนที่ผายตอนนั้น
นี่อะไรปฏิบัติ
เดี๋ยวสิ
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
มันกระดกมันก็หลุดไม่ได้แล้วเพราะว่ามีตัวนั้นล็อกแล้ว
ใช่ก็ถ้า
เอาแม็กมึง
สวยสวยสวย
จะไปไหนล่ะ
สวยสวย
ถ้าไม่ติดต่อก็
ไม่มี
ไม่มีเว้ยไม่มีจริง
เอาไหม สวย ว้ายต้นกระพง
กระพง
พงอะไรล่ะ
กระพงคางดำ
พงคางดำ เขาไม่นับเขาไม่เล่นกันปลาเนี้ยถูก
ตอนนี้เนาะเด็กๆเขาเล่นกันปลาเล็กๆแต่ปลาหมอเราไม่เอา
โดน
คุยใช่ไหม
โดนคุยแล้วมึงไม่ได้เลยมึงยับ
อุ้ย
เนี่ยกูทอดใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวกระพงก็มาเนี่ยนี่
เลยนะ นี่
ต้องไกลๆหรอก
เล่นกูอีกแล้ว โอ้ยได้ดอกอันนี้ด้วยว่ะ
ดอกไม่เกี่ยวไม่นับมันจะไม่ใช่ปลา
เฮ้ยลูกจานเหรอพี่ต้นใช่ไหม
เราลูกชายมันกินได้
กระพงไม่มีหรอมีกระเพราอุ้ยได้อยู่
อุ้ยมาอีกแล้วเว้ย ต่อมาตรงหน้าต่อหม้ออะ
ไปอีกไปอีก
หน้าตัวหม้อโคตรน่าโดนเลย
ขยับไปขยับไป
รอกูได้เปล่า
ไป
เดี๋ยวนะ
ไปตรงนี้ เดียวให้เน้นๆเป็นเตี๋ยวไส้เลย
ยกล้อก่อนเดี๋ยว
อันนี้ขยับไป
ถ้าไม่มีนี่กูขวางใส่สั่งกุ๊กกิ้งแล้วเนี่ยถ้าไม่มีเชือกช่วยนะ
นี่แหละ เพราะว่ามันกระตุกแรงไง
กระตุกแรง ยกล้ออ่ะ
เดี๋ยวมีเชือกอันนี้มัดยังได้อยู่ไม่ต้องกลัว
ช่วยหน่อยช่วยนิดนึง
เต็มตู้เฮ้ยช่วยได้เยอะเลย เอาต่อมา
ถ้าตรงนี้เองตรงน้ำไหลก็ได้
เอา เอา
ไปใกล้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 
จะได้
เดี๋ยวไล่ปลากระพงออกมาให้ต้นอีกตัว
เอาเร็ว
อย่าเพิ่งไอ้ลอกกูเลย
เบิร์ดไป
เอา
ไม่ได้เอากดแล้ว
ไล่มา
หนึ่งสองสาม
น่ะแล้วกูทอดไหนเนี่ย
นี่ไง
ข้างหน้าข้างหน้า เออรู้ใครได้เอา
ว่าเขาไว้ทอดมาเยอะเลยเนี่ย อยู่หน้าตอหม้อ
เอาต่อมาไปสิ
หนักว่ะ หนักมาก
เฮ้ยโอ้โหต้น
เห็นแล้ว
โอ้โหต้น
มันอยู่หน้าตอหม้อ
ต้น
กูเห็นแล้ว
เกิดนะครับ
ทีเดียว
ปลากระพงชิดซ้ายนะครับ
โอ้โห
เฮ้ยกระพงยังก็ยังนำอยู่
ไอ้เหี้ย มึงแย่งกูทอด
กระพงก็ยัง
เหรอ
โอ
นำอยู่
ก็บ้อกแล้วไงว่ามาที่หลังดังกว่า
ย กระพงมันเป็น
มันกระพงมันเป็นปลาเกมเข้าใจป่ะ
ใช่
เก็บก่อนเถอะวันนี้
ปลานี่มัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดตรงมือ
basic อยู่แล้ว
เฮ้ยเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน
ช่วยเก็บก่อนก็ได้ตามมา
กดถ่ายไว้ด้วย
ถ่ายอยู่ เยอะครับเยอะครับ โอ้โหปลาหมอสีข้างน้ำทีทิ้งไหม เอาไหม
ไม่ต้องเทหรอกเก็บไปเถอะเก็บไปเลย
ไม่ทันแล้ว
เก็บไปให้หมดเอาไปแจกเขาก็ได้โอ้ แจกเขาก็ได้
ลูกเหี้ยมาด้วยเนี่ย
ทำใส่แว่นมาล่ะจะได้มองเห็น
ไม่ต้องใส่
เพราะเผื่อมึงจะเห็นปลากระพงเหมือนกูนะเว้ย
โดนใหญ่ มึงไม่ได้นะมึงเข็ดแน่นะท็อปมึงโดนล้อยับแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ตายแล้ว
มึง
ตัวเดียวจะมาทำให้เสียวได้ไง
เฮ้ย
นี่ ตามหาเจอดิ
เก็บปลาก่อนเถอะ
เล่นกันแล้วเล่นกันแล้ว เก็บปลากันปลาเยอะ
แล้วก็เทใส่ตะข้องเลย
เรามีมอเตอร์ไกลเรามาได้ไกลเนาะเราไม่กลัวแล้วเดี๋ยวนี้ เรามาได้ไกล
นี่ฮะ สองมือสองไม้ครับ ปลาบอกเขาไม่ได้กินนานนะครับ ปลาแพงนะครับผม
เทมาเทมาเทมา
แม่งพูดผวนเนี่ยกูงงเลยสองมือสองไม้ อะไรวะ
บอกว่าจับปลาสองมือสองไม้ไง
สองไม้สองมือ
กูยังงงอยู่
ผวนแล้วกูงงเลย
ยังไม่ออกออกยังไม่หมดแหเลยเนี่ยดูดิ
เอาเร็วๆนี่เดี๋ยวมาอีกรอบเนี้ย
ปลากุเลาก็มีเนี่ย
เดี๋ยวปล่อยกันอ่ะเดี๋ยวเริ่มมาใหม่ อ่ะมา เก็บกับกุ้งไม่มีไม่เป็นไร
เบิร์ดข้างหลังตรงมือเองตัวใหญ่
ต้องเอานี่เทก่อนไหม
เทใส่ก่อน
มาเลยเนี่ย
โอ้ย
ช่วยเก็บไว้เยอะจัด ดำข้างดำไม่เอาแล้วนะปล่อยมันไปเลย
เออ โอ้
อะไรวะ
เอาตัวเล็กปล่อย
ไอ้ตรงนี้ก็ยืนหว่านบนสะพานได้ ที่ไหนไม่รู้
เออมีต่อ
จะได้รู้ได้รู้ไว้
ไป
ต้น
ตัวหนึ่ง
กระพงหลุดอีกมึงงานเข้าอีก
ไอ้กระพงไปบ้างเมื่อกี้
นี่อยู่
แก
ไอ้เหี้ย ผมติดเฉยเลย
ไปก่อนนะขายก่อนขายก่อน
ไม่ถึงมันไง
พร้อมมามีอยู่ยังมีอยู่
โอ้ยมีตัวใหญ่
3-4 ตัว ตัดสินใจซื้อแบตตัวใหญ่นี้มาไม่ช่วยหน่อยคุ้มหน่อยนะ
บอกไอ้เบิร์ดมันจะเอาแพรอีกอันนึงไม่ไหวแล้วเดี๋ยวมันเสียหายตัวนี้ <laughs> ชอบร้องงอแงด้วย
ใช่ เอาให้พังก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ มีงบอยู่ไงงบเพจแหละ ที่เราถ่ายแต่โอ้โห
ดูพี่เลิฟ
โอเคโอเคต้นข้างหน้าข้างหลังตอนนี้
มันมาแล้วอีกแล้วมันมาแล้วอ่ะมันมาแล้วตะกลับอ่ะ
มาแล้วเหรอ
มันมาแล้ว
เรียกกันมาแล้วเหรอ เรียกกันมา
วนมาแล้วเนี่ย
วนมาแล้วเหรอ
นี่ไงเห็นไหมเนี่ย ดูนะครับ ใส่สวยๆนี
เอาเก็บใครว่างก็เก็บก่อนเลย
่ นี่ฮะ
ผัดกันอ่ะจะได้ไม่ต้องนั่นกัน
โอ้มีข้างหลังเลยพี่
น้ำตื้นน้ำตื้นลงน้ำตื้นเอาเลย
ข้างหลังเลย
ทอดไหนเนี่ย
เอาเลย
ขออย่างเดียวอย่ามีต่อนะมึง โอ้โหนั่นไง ปลาอะไร
มีต่อ
ปลาอะไร
ปลาเต็มเลย
ปลาอะไร
ตัวใหญ่ด้วย ต้นมีไหม ไปดูนี่ก่อนนะ
โอ้เดี๋ยว
พร้อม
ฮะ
ดูนี่ก่อนนะ
โอ้โหเหี้ยรอมาทั้งกิ่งเลยดูดิ
เราทั้งกิ่งเลย
โอ้ย เดี๋ยว
พี่ต้นบอกว่าเต็มแหเลยครับหมอกตีคางดำ
อะไรกล้องโกโปรถ่าย
แม่ง
นี่ถ้าเป็นตักปลากระบอกนะจะยิ้มเลยนะ
ปลากระบอกก็มีนี่ไงตัวใหญ่นี่ไง
มันมีหลงไว้อยู่
หลายตัวอยู่ปลากระบอก
หลงไว้อยู่นะ
นี่กัน
โอ้โห
ใหญ่
ว่าแล้วว่าจะไม่หวานเชียวนะ
โอ้โหดูดิ
ทีเดียวเต็ม
ท่านผู้ชมเต็มเลย
ต้องคัดปลากระบอกเดียวนะ เอาแต่ปลากระบอกนะครับ ปลากระบอกนี่ปลากระบอกไซส์ใหญ่
เริ่มคัดแล้ว เริ่มคัดแล้วใช่ไหม
ปลากระบอกเดียว
ดูท่านผู้ชม
กูตาลายเลยเหี้ยปลากระบอก
ตาลายเลยปลาเยอะกันเต็ม
ไซส์ใหญ่อยู่
ไม่เอาอะ
เอ๊ะหมอสีแม่อะไรต้น
เหรอ
ปล่อย มันเล็กอะ
โอ้โห
ตัวเล็กเราปล่อยนะเอาเคลียร์แล้วต้อม
เลย
โย่ โย่ ไปสิยังไม่ถึงเลย ต้องให้เฉียดมันเลยดิ นั่นแหละ
แรงไหมครับ
เฉียดเลย
ยัง
เอา
ยังไม่ถึง
เดี๋ยวมันเลย
หนึ่ง
เอา
สองสาม
ฮึบหน้าเสาเลยสวย
นี่สาวสองคนเลย
เอาคู่กันเลยอะ เอามา ก่อน เอาหมูมาแล้ว
ไง มาแล้ว
กุ้งกุ้งกุ้ง
มีกุ้งว่ะตรงนี้
พี่กุ้งเต็มเลยตอม กุ้งมาเลย
โอ้โหหมอสีมันมีด้วยเหรอเนี่ย
มาด้วยวะ
อุ้ยกุ้งก็มีว่ะ
กุ้งตัวใหญ่ว่ะ
อุ้ยกุ้งอุ้ยกุ้งใหญ่วะเนี่ย
ไหนโอ้โหกุลา
กุ้งอะไร กุ้งอะไร
นี่เลยต้น
กุ้งบานเลยหน้าเสาเนอะ ดูดิ ต้องหาที่ใส่กุ้งมาเบิร์ด สองเซนแม่งลอดกระชังเรา
นั่นแหละประคองไว้ถอยหลังไว้เขาจะถอยหลังไว้นะ เริ่มเป็นแล้วไอ้สัตว์
โอเค นี่
โอ้ใหญ่เว้ยต้น
นี่ กุ้งแชร์บอสจำนั้นนะครับเนี่ย
สวยสวยสวย
ไม่ได้กระชังกุ้งมาด้วยนะ
ไม่ได้ทำให้กัน
ลืม
ไงวะเก็บก่อนครับ เดี๋ยวถ่ายให้ท่านผู้ชมดูท่านผู้ชมนี่หวานน้ำก่อยได้ปลาหมอโหนกเหรอ
ไอ้ต้นนะไอ้ต้นไปเท
ปลาหมอโหนกครับโอ้เยอะดูเลยครับสวยนะครับนี่
ไปเท สวยแม่ง
หมอโหนก
มันไม่ตายเนี่ย
หมอโหนก เจอปลาแปลกเยอะ <laughs> น้ำก่อยมันมีด้วยวะทอมใช้กี่ศอกบ้างพี่ทอม
8 ศอก
2 เส้น
2 เซนนะครับ
พี่ต้นก็ใช้
6 ศอก2 เซน
โอเคดูครับผลงานเราเยอะมาก ทอมต้องเอาด้านนั้นขึ้นไปก่อนนะงั้นมันเก่งไม่ได้
เดี๋ยว
ตัวทอมดันไปก่อน
เ
แล้วก็อันนี้ดันเข้าไป นั่นแหละเปิด ลงมา
อ้าวเดี๋ยวสิ
มันพับ
เดี๋ยว
เพราะว่าปลาเราลากเรือไม่ไหวแล้ว พับนี้ก่อนแล้วก็เท
ต้นยก
ว่ามีเต็มไหมสัตว์
จับดูดิ
เดี๋ยวดิ
ไปเอายก ติดปลากระพงกูแน่เลยทอม
มีนี่ปลาผมพี่ต้นแน่เลยวะ
ว่าเต็มแน่นอนเลย
เอ
เต็ม้
ยโหเต็มว่ะ
เฮ้ยพอดีเลยวะ
เย้ย
แม่ชอบเลย กูว่ากูไม่ได้ไปหาแม่แน่เลย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
กูดูทรงกูน่าจะไปหาแม่แน่เลย
แวะไปแวบเดียวเอง
ไปเล่นสดๆนะทำนะจะได้แบบ
สดๆมันก็ได้ไม่เละแบบนั้นไง
จะได้ไม่เละมันนะ กลางแม่น้ำยังไม่รู้กลับไงเดี๋ยวรอก่อนนะขนาดมีมอเตอร์ไกด์ยังกลับไม่ได้นะน้ำมันแรงมากเลยครับผู้ชมเดี๋ยวเราน้ำย้อนกลับนิดนึง
โอ้โหท่านผู้ชมดูปลา
แต่ปลาก็เต็มกระติกแล้วอะติกแดงแล้วอะ โอเคครับ ต้น
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
กลับมาเลยครับผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ